75
ค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ มาหอดคือเก่าค่ะพ่อมาหอดคือเก่า
งวดบางหนึ่งมันออกของผมที่ลอตเตอรี่ให้เบิ่งมัน675
ค่ะ
มันก็เลยบ่ถูก
ค่ะ <laughs> มันสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับมันสามตัวมันถูกถ้าซื้อสองตัวครับ
สิได้เนาะพ่อตัดเลนได้เนาะพ่อเนาะ ว่าอยู่พ่อว่าเลขมันสิมาตัวเก่าเพิ่นค่ะใบไม้โลนใส่ได้แม่มื้อนี้เนาะค่ะ
เอาโชคกับใบไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะพี่น้องคะขอพรต่อเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เพิ่นสิลนอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ค่ะโลนไห้ในเด้อค่ะ
นี่ลมมันแห้งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่น
ค่ะแอดกสิพาทีมงาน ขอพรขอโชคขอหมานนำปู่ลือเฮาคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
เที่ยวนี้ผมยังบ่ได้เลยเที่ยวนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งไสก็มีแต่675 675
โอ้ว่าเลขมันคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ผมก็เลยว่าเอ้ยมีแต่675บัดเวลาออกมาก็67โอ้ยหา
อืม อันนี้เอาออกก็พอเอาเพื่อไปสิก่อน
ยังบ่ออกเลยครับ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะวันยังมาพี่จังหน่อยนะพ่อ
มื้อนี้มาใหม่เด้อครับเด้อ
ค่ะมื้อนี้มาใหม่แล้วเด้อปู่
เอาอยู่นี่เพิ่นไม่เก๋ล่ะจุดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สาธุสองพารวย
ค่ะพรพระรวยค่ะ สู่พระรวยนะพ่อค่ะ
ธูปเฮาบ่มีบ่ได้เอาลงมาเนาะ
ค่ะ
อ้าวบ่มีธูปเลยบัดนี้
ค่ะ
บ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังตกลงมาเด้อเด้อปู่เด้อคันสิอยู่ทางบนพุ่นละสาธุสาธุอ้าวผิดพลาดกันบ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
พรพารวยเพิ่นมาขอพรขอโชคขอลาภอยู่เด้อปู่เด้อ
ค่ะ
ที่ลูกหลานว่าไปอาจพลาดพลั้งไปกะ ขออาโหสิกรรมใหม่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ลูกหลานขอขมา
ลูกหลานขอขมา
พ่อปู่ลือราชา
พ่อปู่อือลือราชา
พญานาคราช
พญานาคราช
นาคีนาคา
นาคีนาคา
ลูกหลานขอขมา
ลูกหลานขอขมา
คุณย่าแก้วกัลยาเทวี
คุณย่าแก้วกัลยาเท เทวี
และทุกท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
และทุกท่านที่อยู่ในสถานที่แห่ง
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยใจ ก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ขอให้พ่อปู่แม่ย่า
ขอให้พ่อปู่แม่ย่า
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้กับลูกหลาน
ให้กับลูกหลาน
ที่มาในวันนี้
ที่มาในวันนี้
ทุกภพทุกทุกชาติด้วยเถิด
ทุกทุกภพทุกทุกชาติด้วยเถิดสาธุสาธุ
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโลก
สัพพโลก
ภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์ตัวนอก
สัพพเคราะห์ตัวนอก
สัพพเคราะห์ตัวใน
สัพพเคราะห์ตัวใน
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ ที่อยู่ในตัวของข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวของข้าพเจ้า
ขอให้พ่อปู่อือลือราชา
ขอให้พ่อปู่อือลือราชา
พญานาคราช
พญานาคราช
นาคา
นาคีนาคา
ย่าแก้วกัลยาเทวี
ย่าแก้วกัลยาเทวี
ผู้ที่มีมนต์ทิพย์
ผู้ที่มีมนต์ทิพย์
จงกำจัด
จงกำจัด
เป่า
ปัดเป่า
เอาสิ่งชั่วร้าย
เอาสิ่งชั่วร้าย
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ให้หายออกไป
ให้หายออกไป
กับกลิ่นธูปควันเทียน
กับกลิ่นธูปควันเทียน
เมื่อกลิ่นธูปควันเทียน
เมื่อกลิ่นธูปควันเทียน
จางหายออกไป
จางหายออกไป
ขอให้พ่อปู่อือลือราชา
ขอให้พ่อปู่อือลือราชา
พญานาคราช
พญานาคราช
นาคีนาคา
นาคีนาคา
คุณย่าแก้วกัลยาเทวี
คุณย่าแก้วกัลยาเทวี
ขอเสริมบุญ
ขอเสริมบุญ
บารมี
เสริมบารมี
เสริมโชค
เสริมโชค
ทรัพย์
เสริมทรัพย์
เสริมหน้าที่การงาน
เสริมหน้าที่การงาน
เงิน
การเงิน
การค้าขาย
การค้าขาย
เปิดบุญ
เปิดบุญ
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดโชค
เปิดโชค
ทรัพย์
เปิดทรัพย์
เปิดบุญวาสนา
เปิดบุญวาสนา
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดดวงเศรษฐี
เปิดดวงเศรษฐี
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศ
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
ให้กับลูกหลาน
ให้กับลูกหลาน
ที่มาในวันนี้
ที่มาในวันนี้
ขอให้ลูกหลาน
ขอให้ลูกหลาน
มีโชค
มีโชค
ทรัพย์
มีทรัพย์
หน้าที่การงาน
มีหน้าที่การงาน
เงิน
การเงิน
การค้าขาย
การค้าขาย
การทำธุรกิจการค้า
การทำธุรกิจการค้าช่อง YouTube พรพารวย สุพารวยเด้อปูเด้อให้
พรพารวยขออนุญาตถ่ายทำเด้อปูเด้อ
มีคนหูจักปูทั่วโลกเลยเด้ออีพ่อ
ให้ปังๆเด้อปูเด้อบางอย่างเนี่ยพิษ675มันบ่ถือ
ค่ะมันมาอยู่ทางหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับมันอยู่ข้างหน้า
ค่ะงวดนี้เอาใหม่เด้อค่ะปูเด้อค่ะสาธุ
ให้ ปังๆเด้อปูเด้อ
โปรดภายลูกหลานเด้ออีพ่อเอ้ยสิบบ้านซาหาบ้านลือทั่วโลกให้คนได้หูจักอีพ่อปู่อือลือนาซาราชานาคราชสาธุ
ครับ เอาถูกเอาไปครับ ให้แม่นๆ ปังๆ เด้อปู่เด้อ เพิ่นเห็นตัวใดก็ให้ได้ ช่องพรพารวย เพิ่นเศร้าที่สุด เอาไปถ่ายทำรวจ เอาไปถวายตัวนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ถวาย จับเครื่องถวาย ถวายครับ บูชาเพิ่นก่อน
นี่ก็พอ
เอาหันแล้ว เอาหัน เราก็เอาไปยก
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายทำเด้อปู่เด้อ
ค่ะ
ให้ปังๆ
ค่ะ
ให้โชคได้ลาภ ดอกไม้หาย หายบ่ครับ ดอกไม้หาย
เราบ่เป็นหยังนะ บ่เป็นหยัง ค่ะ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ ค่ะ
ขออนุญาตให้มันปังๆ เด้อปู่เด้อ ออกทั่วประเทศ
ทั่วโลกเด้อพ่อ
เออ ได้ปังๆ ขออนุญาต
ค่ะ
บูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ค่ะ
อิมิ
นา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
อะระหัง สัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต บุพพภาคนมะกะลัง กะโรมะเส นะโม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอหิสังฆัง เอหิ
สังฆัง ปิโย นาคะ สุปะนานัง นะมามิหัง กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา อือลือ นาคา
วิ
สุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้าชื่อตัวเอง
ข้าพเจ้าชื่อ
ช่อง
ช่องยูทูบ พรพารวย สุขพารวย ให้โด่งให้ดัง ก้องฟ้า มีคนเมตตาสงสารและก็ได้
พรพารวย มองเห็นในสิ่งที่มีโชค มีทรัพย์ มีสิ่งที่อันบันดลบันดาลใจให้เป็นสิ่งที่ดีๆ เนาะครับเนาะ มีโชค มีลาภ สาธุ สาธุ
สาธุ
ไหว้คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระแก้วมรกต คุณหลวงพ่อพระไสย คุณหลวงพ่อพระใหญ่ คุณหลวงปู่อือลือ คุณนาคีนาคา คุณย่าแก้วกัลยาเทวี ขอจงได้ประทานพรโชคลาภ หากินการงานการเงิน ปกปักรักษาคุ้มครอง ช่องพรพารวย ให้เพิ่นรวยๆ เด้อครับเด้อ
สาธุ
สาธุ ให้คนมาดูมาชม ชมแล้วเบิ่งแล้วให้เห็นในสิ่งที่เพิ่นถ่ายทอดออกไปนะครับเด้อ ให้ปังๆ สาธุ สาธุ เพิ่นเห็นตัวใดเพิ่นได้โชคได้ลาภ
สาธุ
ครบกันเบิดแล้วบ่ครับ ครบหรือยังเอ่ย
ตัวเลขเอาตัวเก่ามาจึงค่ะ เดี๋ยวแอดสิรอทำคลิปอาจารย์แจ็คอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังพาญาติพี่น้องที่เขาเจ้ามาหลั่งไหลมาเปิดโชคนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ลำดับต่อจากนี้
ขอ
เราจะเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ราชา